ใส่หมกปลาหอมๆ ใส่หลายๆ หอมๆ มีหัวหอม มีกระเทียม มีตะไคร้จ้ะ ตำให้มันละเอียดค่ะ เฮาตำแหลกแล้วเฮาก็เอาใบตะคลุกเข้ากันค่ะ หอมๆ พี่น้อง โอเค กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวเพ็ญศรีสิพามาห่ออันปลานึ่งนะจ้ะ จ้ะ ใส่หอมนำ หมกใหญ่ๆ เนาะ จั่งสิอิ่ม โอเค หมกที่สาม หมกที่สามกับใบตองน้อยจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย ใบตองน้อย บ่ต้องใส่หลายจ้ะ จ้ะ โอเค แล้วเราก็ใส่ผ้าอ้อมนะคะ อีกทีหนึ่งจ้ะ หมกสุดท้ายจ้ะพี่น้อง หมกที่ห้าจ้ะ ใหญ่กว่าหมู่แน่ หมกที่ห้านี่จ้ะ เอาใหญ่ๆ เลย เอาลูกเนาะ จั่งสิอิ่มนะ หมกที่ห้า อีตู่ก็ใส่ได้หลายเลยจ้ะ หมกสุดท้าย หอมๆ หอมๆ เลยจ้ะ ได้ห้าหมกจ้ะพี่น้อง นับไปที่ไหน พี่น้อง เอามานึ่งจ้ะ หอมๆ โอ้ย สุกแล้วจ้ะพี่น้อง หอมขนาดจ้า หอมผักอีตู่ หอมตะไคร้จ้ะ หอมขนาดจ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเพ็ญศรีกับแม่
กับแม่ก้องจ้า
จ้า พากันมากินข้าวเที่ยงนะจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า นึ่งปลา ตำแจ่ว แล้วก็ผักกูด บ่ได้ลวกจ้ะ เอาแบบกินสดๆ จ้ะ มาแซ่บๆ กันเลยจ้า ข้าวเหนียวกะติบักใหญ่เลยจ้า ลงมือกันเลยค่ะ มาแซ่บจ้ะ ให้พี่น้องมาเด้อ มื้อนี้มีเพื่อนมากินข้าวจ้ะ มื้อนี้ผักกูดพุ้น ยอดก็งามงามจ้ะพี่น้อง เอาทาแจ่วเพิ่นเบิ่งหน่อยจ้ะ แซ่บบ่แม่ก้อง
แซ่บจ้ะ
แซ่บเนาะ
อาหารนะเพียน
เบิ่งผักกูดเพิ่น
เออ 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 ถ่ายคลิปให้เขาอยู่
มาแซ่บกันจ้า ผักกูดก็สดสดจ้า กินแกงหน่อไม้ก็แซ่บเหมือนกันจ้ะ สดๆ มีแต่หน่องามๆ จ้ะ
แซ่บพี่น้อง
ตำแจ่วบักพริกดิบจ้า เก็บมาจากสวน นึ่งปลากะฮ้อนจ้ะ แบบเข้มนะแม่กอก
พอดี
พอดีป่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง ผักเพิ่น
เป็นง่องขนาดเลย คือแกงหน่อไม้ก็แซ่บเลยเนาะ เอาคุยแจ่วจักบาทจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้า แซ่บกันจ้ะ ปลานี่ก็หอมผักอีตู่ขนาด ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงก็มาแซ่บๆ กันนะจ้า นึ่งปลา ตำแจ่ว ลวกผัก เออ ผักกูได้ลวกผัก
ผักสดจ้ะ
ผักสด ผักสด
แซ่บอยู่
ลวกก็แซ่บ บ่ลวกก็แซ่บเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้กับข้าวกับปันยังแดง
แซ่บเนาะ กินฮ้อนๆ นะ
ฮ้อนๆ ข้าวก็งามงามพี่น้อง ข้าว เขาซื้อจ้า บ่ได้ทำนา บ่มีนา ทุกมื้อนี้ก็อิหยังลงทุนหลาย ค่าปุ๋ยก็แพง คักๆ มา ตุ้ยแจ่ว บัดนี้พี่น้องจ้า กว่าสิได้กินนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่เช้าพุ้น เทื่อสิได้กิน ขั้นตอนมันยาว เพราะบางครั้งก็ไปหาเห็ดพุ้นน่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่เมื่อย บ่ได้เมื่อย ถือไปหาเห็ด บ่ได้ย่าง
เมื่อยอยู่กับหม่อง
เมื่อยอยู่กับหม่อง ไปหาเห็ดแฮ่งย่างไกลเนาะ มึงเนี่ย คนแม่กล่องมึงเนี่ย โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง คักแฮง กูดก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปก่อนนะจ้าเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องอันสาวเพ็ญศรีกับช่อง ช่องไหนล่ะ ช่องอันนั้น แม่ก้อง แม่ก้องคิดจ้า
แม่ก้องจ้า
ต้องกราบโทษขออภัยด้วยจ้า คันเว้าผิด มือใหม่ มือใหม่ค่ะ
มือใหม่
กราบสวัสดีค่ะ